ค่ะ วันนี้ผู้ใหญ่ใจดีคุณเอกสิทธิ์แวะมาเอ่อส่งเสบียงน้องๆอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ บรรดาแมวจรทั้งหลาย แล้วก็บรรดาเหมียวๆในบ้านของแม่อ้อมนะคะ ได้อิ่มกันนะคะ นี่นะคะ มีอาหารเปียกด้วย แล้วก็มีถ้วยมา บังเอิญเมื่อคืนนี้แม่อ้อมก็เพิ่งจะดูอยู่แบบแบบนะว่า เออ จะซื้อไหมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เหมือนรู้เลยเนาะว่าแม่อ้อมอยากได้ ก็มีมาให้ฝากเด็กๆด้วยนะคะ แล้วก็มีอันนี้เป็นกรงนอนอะไรไม่รู้อ้อมยังไม่ได้แกะเลยค่ะ แล้วก็มีเป็นเตียงนะคะ แล้วก็มีเป็นกระบะมาให้น้องๆได้นอนนะคะ คือแม่อ้อมขอบคุณคุณเอกสิทธิ์มากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังมี ผลไม้กับขนมจีนมาฝากแม่อ้อมด้วยนะคะ ขอบคุณคุณเอกสิทธิ์มากๆค่ะ ที่ทุกครั้งที่มาก็คือซื้อของติดไม้ติดมือมาฝากเด็กๆที่บ้านไม่เคยขาดเลยนะคะ ขอบพระคุณคุณเอกสิทธิ์มากๆค่ะ ดูมันรอไม่ไหวค่ะ นี่ช้อนยังคาอยู่เลยแม่อ้อมยังไม่เสร็จเลย ฮะ เออ ดูมันสิ รอไม่ไหว อาหารเปียกนี่เป็นที่คุณเอกสิทธิ์ให้แม่อ้อมมานะคะ แม่อ้อมก็มาให้มันนี่แหละ คุณเอกสิทธิ์ก็ให้มา อืม โอ้ยยุงกัด ได้ดูมันอยู่กับแม่อ้อมเนี่ยอยู่แค่นี้ค่ะ โอ้ย เนี่ย นี่ขาแม่อ้อมอยู่แค่เนี้ย เนี่ยกับมันเนี่ยช้อนยังคาอยู่เนี่ย อืม อืม มันกลัวแม่อ้อมที่ไหนล่ะคะ มันไม่กลัวแล้วเนี่ย อืม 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 ใกล้แล้วนี่ อาทิตย์หน้าอีกอาทิตย์หนึ่งนะ อืม เราเหมือนเพื่อนกันไหมคะ อืม โอ้ยกล้องก็ขยันมัวเนาะ มันเป็นอะไรของมันเนี่ย อือหือ อืม อือหือ เหมือนเราเป็นเพื่อนกันไหม ฮะ เหมือนเราเป็นเพื่อนกันไหมเฮ้ยมัวจริงๆเลย อะไรของมันนะ นี่คือไอ้ดำยักษ์ที่เขาพูดถึง แต่วันนี้กล้องแม่อ้อมเป็นอะไรมัวมาก อืม เนี่ย คือไอ้ดำยักษ์ที่เขาพูดถึงเนี่ยแหละค่ะ เนี่ย แล้วนางเนี่ยนะ ก็ไม่กลัวแม่อ้อมหรอก อืม จะหมดแล้ว กินให้หมดน้องนภา ยืนห่างมันยังไม่ถึงคืบเลยค่ะเนี่ย เนี่ย ถึงคืบที่ไหนอะ เนี่ย แสดงว่ามันไม่กลัวแล้ว แล้วเดี๋ยวรอบหน้าใช่ไหมคะ แม่อ้อมก็จะให้แม่เอ๋ไปอยู่ฝั่งนู้น แล้วแม่อ้อมก็ล่อมันหันมาทางนี้ แล้วก็ให้แม่เอ๋ตบมัน เนี่ยมันยืดตัวดูมันยืดตัว กินให้หมดเร็วๆครับ เออ จะได้ล้าง ไอ้ดำอยู่นู่นค่ะ โอ้สามีเยอะเหลือเกินแม่อ้อมก็กุ้มใจกับมัน อืม วิธีลับเล็บของนางกับกล่องโฟมค่ะ กินเสร็จแล้วเรียบร้อย อ่า กินเสร็จแล้วเรียบร้อย ไปคลี่แน่เลยฉี่โอ้ย ทั้งฉี่ทั้งอึเลยเนี่ยเออ